สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ มื้อนี้เจ้อุ๊สิได้พาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มาเบิ่งเพิ่นทำพิธีขอโชคขอลาภนำอยู่นี่ล่ะค่ะ อยู่ในโบสถ์นี่ล่ะค่ะ ในโบสถ์วัดปูไข่เนาะค่ะ วัดอาจารย์ไข่ค่ะ แต่ว่าคือเห็นรถจอดอยู่หลายแท้ค่ะ สิมาทันเพิ่นบ่ซั้นเดะ เพิ่นนัดตั้งแต่ทุ่มกว่าๆพู้นว่าแต่ว่าบัดนี้ที่นี่มันมาบ่พร้อมกันแหมค่ะ ท่าเซียนน้อยอยู่ เจ้อุ๊ก็ยากพอเจ้อุ๊แหมค่ะ พู้นค่ะ เพิ่นเปิดประตูเห็นแต่ไฟลิบๆๆอยู่พู้นแหมค่ะ ขออนุญาตเด้อปู่ภูมิเอ้ย ลูกหลานมาขอโชคขอลาภน่ะ มาเบิ่งเพิ่นทำพิธีเนาะ เอาบัดนี้ ไปเบิ่งดูว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วยัง หือ หือบ่ทันเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ ค่ะ
ป๊าดงวดนี้คือตื่นเต้นแท้
อุ้ย
มื้อนี้มากับเจ้อุค่ะท่านผู้ชม
มาค่ำโพดหมู่เฮาน่ะ แหน่บุ้ย
มาช้าแหน่จักหน่อย
เบิ่งเพิ่นแล้วแล้วบ่ไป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 
ป๊าดงวดนี้
แล้วเฮาทันเพิ่นบ่
ขออนุญาตเด้อปู่เอ้ย
ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ
สาธุขออนุญาตขอลูกหลาน
อืม
ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่เด้ออนุญาตบาดคำ
ยะถาวาริวหาภูราปริปุเรนติสะครังอิวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเม วะสมิชตุสพเพปุเรนตุสังขปาจันโท ปานะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวะชาตุสาภโรโควินาศตุมาเตภววะตรายโยสุขีทิคายุโกภวะ อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตโร ธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลังสิขายติภิกิยา นันตินาชันโตภุกโรยตินายันติสหิสโหมิติยันติโอมสหิมหารรวยกิติยตินังขยตุพิทังวายาติ เสร็จแล้ว อันนี้เอาไป ไปตามต้นไม้เด้อ
เหงื่อแตกเหงื่อแตกได้ไหม
กลับแล้วนะลูกหลานสีตะพุทธบุคลาติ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 บุคลาติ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 
สาธุ สาธุครับ
อ่ะ ดูเอาทีเนี้ยเป็นตัวนั้น
โอ้ย นี่ไง จังซั่นก็ได้แม่นบ่
เลขธูปอยู่ในนั่นเด้อเลขธูป อืมเลขธูปเนี่ยต้องเบ๊ะ หาซื้อไม่ได้หรอกเลขธูปเนี่ย
อ๋อปู่จุดธูปนำบ่ครับมื้อนี้
อืม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาสิพาเบิ่งเลขธูปครับผมแต่ว่าตอนนี้ให้เบิ่งน้ำตาเทียนซะก่อน น้ำตาเทียนอันแรก มันจะเริ่มก่อจากนี้นะครับเนาะก่อจากนี้ก่อน ก่อมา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 แล้วก็มานี่เป็นสุดท้าย นะครับ ก็ น่าจะเป็นเก้าหนึ่งศูนย์
<laughs> คือบ่จอดกันเลขศูนย์ มันสิตีหยังตีไปจั่งใด
ว่ามันจะเป็นสามบ่อีกแล้ว
คือคือเลขสามนี่เนาะ
เดี๋ยวจะค่อยไปวิเคราะห์พร้อมกับอาจารย์ไข่เนาะ
อันนี้
ค่ะ
เลขหก
เพราะว่าอาจารย์ไข่เป็น
ว่านี่นี่ตีเป็นเลขศูนย์
เลขหนึ่ง เลขสาม
เป็นเลขหก
นี่
อาจารย์ไข่เดี๋ยวไปวิเคราะห์พร้อมกับอาจารย์ไข่นะเพราะว่าอาจารย์ไข่กำลังกำลังรอทับเบิ่งอยู่ก็เป็นเลขธูป ที่พระอาจารย์โชคทวีหรือปู่ศรีสะเกษจุดก่อน ตอนเริ่มพิธีตอนแรกนะครับเป็นดอกนี้ได้ครับผม ดอกสองเจ็ดเก้านี่ครับ สองเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสองนะครับ สองเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสอง ส่วนดอกนี้เป็นคนไม่โชคมาจุด วันแรมหนึ่งค่ำนะครับตอนที่มาขึ้นผลไม้ถวายปู่พุ่ม นะครับหลังวันวิสาขบูชาครับ กะเป็นงวดนี้นะครับสี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดสอง นะครับเลขเมื่อตรงกันอยู่ที่เจ็ดสองแต่ว่าเจ็ดเก้าพระอาจารย์ไข่เพิ่นให้ไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว นะครับ เอาลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะต่อไปก็สิไปสรุปตัวเลขกับอาจารย์ไข่ครับบัดนี้